Lancer ex นะฮะติดจอ Android ตรงรุ่นนะฮะของ HDM นะฮะ RAM สี่หกสี่นะฮะ เทพมากนะฮะตัวนี้เพิ่มกล้องถอยนะฮะ กล้องถอยจะเป็นแบบฝังนะฮะเลนส์กว้างนะฮะโซนี่นะสวยมากนี่นะฮะตรงนี้ตรงรูป เข้ารูปสวยงามมากฮะเดี๋ยวมาดูส่วนของรีวิวการใช้งานนะฮะ ตัวหน้าจอ ไม่ฮะ
ในทุกวัน มันยังหวัง
เสียงดีมากนะฮะ เดี๋ยวใส่เกียร์ถอยให้ดูนะฮะ นี่ ใส่ถอยเข้าภาพถอยนะฮะปกติแล้วก็ มาดูวิทยุใช้งานปกตินะฮะ นี่ วิทยุปกตินะฮะ แล้วก็จะมีในส่วนของแอปต่างๆมากมายนะฮะ อันนี้เป็นแอปส่วนของดู ทีวีออนไลน์นะฮะปลั๊กตรงรุ่นเลยนะฮะตัวนี้สวยมากสำหรับ lancer ex นะฮะควรจะติดรุ่นนี้ทุกคันเลยนะฮะ เหมาะมากเลยสวยจริงๆนะครับนี่ผมเทสให้ดู ว่าของเราแรงมากตัวนี้ คุ้มมากแล้วเราดูแลหนึ่งปีเลยนะฮะแล้วก็ เราลงส่งของโปรแกรมให้หมดเลยนะฮะนี่ นี่เป็นไลฟ์สดตอนนี้เลยนะฮะนี่ คมชัดมาก
สูงร้อยเก้าสิบกว่าหนูสูง
ลื่นมาก
เก้าต้องแหงนหน้าคุยแล้วนะ
นี่นะฮะ นี่ฮะดูฟรีนะฮะตัวนี้ไม่เสียตังค์ แชร์เน็ตให้เขาอย่างเดียว คมชัดสูงมากนะฮะ ติดตั้งเป็นกรอบตรงรุ่นเลยนะฮะเข้าเข้าล็อกพอดีเลย นะครับจอสิบนิ้วเลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ตัว YouTube นะฮะใช้งานได้ เป็นตัว YouTube แบบไม่มีโฆษณาด้วยนะฮะ นี่ นี่นะ ปรับความละเอียดได้นะฮะ ถึงเจ็ดสองศูนย์เลย เนี่ยต้องเร็วนิดนึงนะฮะ นี่คมชัดสูงนะครับ เราสามารถปิดหน้าจอเราให้มีเสียงนะฮะไม่ต้องกวนสายตาก็ได้นะฮะ คลิกอีกทีก็มานะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ Google Map ใช้งานได้ปกตินะฮะ นี่เลือกเป็น Google Map นะเลือกเป็น Map นะครับแล้วเราก็ลงในส่วนของตัวออฟไลน์ให้ด้วย ถ้าลูกค้าไม่มีเน็ตก็สามารถทำงานได้นะฮะ ตัวนี้ก็ลงให้หมดเลยนะครับ นี่ตัวนี้ก็มีให้นะครับ แบบออฟไลน์นะฮะนี่เร็วแรงไหลลื่นแน่นอน นะครับตัวนี้ แล้วตัวนี้บอกตัวกล้องตำรวจด้วยว่าอยู่ตรงจุดไหน นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ Netflix ใช้งานได้นะครับตัวนี้ก็มีส่วนของ Play Store ใช้งานได้ วี ที วี ไว้ดูซีรีส์ใช้งานได้นะครับ แล้วก็จะมีแอปดูหนังฟรีนะครับ คุ้มมากเลยฮะตัวนี้ คันนี้ติดกล้องติดรถยนต์เพิ่มนะฮะหน้าหลังของ Thinkware จากเกาหลีนะฮะมีบันทึกขณะจอดด้วย นะครับนี่กล้องกล้องหลังนะฮะ โอเคครับถ้าใครสนใจตัว lancer ex นะฮะติดจอตรงรุ่นของ HDM นะสามารถติดต่อทางเราได้เลยนะฮะมีศูนย์บริการนะฮะ ที่จอดติดตั้งกว้างขวางมากนะฮะสามารถติดต่อเราได้เลยตัวนี้เป็น RAM สี่หกสี่ตัวท็อปเลยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับ lancer ex สวัสดีครับ